สูตรน้ำปลาร้านะคะ ก็ก่อนอื่นเลยยำนะคะ อยากให้มีน้ำเยอะน้ำน้อยแค่ไหน ใส่น้ำหมูรวนไปเลยค่ะ อยากให้มีน้ำเยอะ ชุ่มๆ อันนี้ตามใจของเรา ต่อไปก็น้ำมะนาวค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เยอะๆ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมปรุงรสค่ะ ข้นๆแบบนี้นะคะ น้ำเชื่อมปรุงรสตัวนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะ เคี่ยวกับน้ำปลานะคะ แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ อันนี้จะมีทั้งความหวานและความเค็มนะคะ ใส่ลงไปค่ะต่อจากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ นี่ค่ะก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ปรุงรสลงไปค่ะ ชอบกลิ่นหอมหน่อยก็สักประมาณ2ช้อนก็ได้นะคะ ก็ใส่น้ำปลานะคะ เพิ่มเล็กน้อยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็ใส่พริกนะคะ ความเผ็ดนะคะตามชอบอันนี้คือสูตรน้ำยำที่เป็นน้ำยำปลาร้านะคะ ต่อไปนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเลยว่าจะยำอะไรนะคะ ใส่ผักตามชอบได้เลยค่ะ ของแหม่มทำเป็นวุ้นเส้นนะคะ ก็จะใส่วุ้นเส้นลงไป ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็เลยอยากจะยำให้มีน้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่วุ้นเส้นไปค่ะ หอยเชลล์นะคะ แล้วก็หมูยอค่ะเพื่อนๆสามารถใส่ตามที่ชอบได้เลยนะคะ จะเป็นปลาหมึก จะเป็นกุ้งได้เลย แล้วก็ผักตัวนี้ค่ะ ใส่ผักนะคะ ให้เข้ากับชนิดที่เราจะยำนะคะ ถ้าเราจะยำหอยแครงใช่ไหม เราก็ต้องใส่สะระแหน่ใช่ไหมคะ แต่นี่ยำเป็นวุ้นเส้นนะคะ ก็เลยใส่หอมแดง ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ แต่ว่าน้ำตัวน้ำปรุงรสนะคะ ตัวน้ำยำทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่ได้แล้วค่ะของแหม่ม วันนี้แหม่มจะกินเป็นยำวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่หมูยอเยอะๆ นี่ค่ะเพื่อนๆก็จะได้ยำที่แบบว่าโอ้โห น้ำชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ สูตรนะคะ สูตรน้ำเชื่อมสำหรับใส่ยำตัวนี้นะคะ ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว้าว นี่ค่ะยำนี่ค่ะ โอ้โห น้ำชุ่มๆเลย ใส่หมูยอก็เยอะค่ะ
น่ากินเลยเนาะ
แหม่มก็จะกินนะคะยำจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กินยำอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้กินข้าวนะคะ นี่ค่ะ ก็สูตรน้ำยำสูตรนี้นะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆจะยำอะไรก็ได้ จะยำลูกชิ้น จะยำหอยแครง จะยำปลาแซลมอน ก็คือ น้ำยำหลักๆใส่เหมือนกัน แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือผักนะคะ อย่างเช่นเราจะยำวุ้นยำลูกชิ้นปลาร้าใช่ไหม เราก็ต้องใส่ผัก เขาเรียกว่าอะไรผักกาดแก้วอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็อาจจะใส่แครอทลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่สูตรน้ำยำเนี่ยเหมือนกัน ถ้าอยากจะยำเป็นหอยแครงใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนผักก็ใส่สะระแหน่ลงไปนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวน้ำยำเนี่ยเหมือนกันนะคะ จะใส่น้ำปลาร้าปรุงรสที่ซื้อเป็นขวดสำเร็จมาแบบนั้นนะคะ ก็ใส่ได้หรือจะต้มเองก็ได้นะคะ นี่ ก็ง่ายๆแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวแหม่มนะคะ ก็ จะขออนุญาตนะคะ กินอาหารแซ่บๆแล้วค่ะโนอา เอากระป๋องแดงให้แม่หน่อยลูก ใช้โนอาหยิบกระป๋องแดงค่ะนี่ อยากจะให้มีน้ำเยอะมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราใส่น้ำหมูรวน หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า ใส่น้ำเพิ่มแล้วก็ต้ม รสชาติจะได้ไม่เค็มมาก เวลาจะยำก็คือสามารถใส่น้ำปลาร้าปรุงรสตัวเนี้ยที่เราใส่น้ำลงไปต้มแล้วอ่ะ ก็เวลายำก็ใส่น้ำเยอะๆก็ได้แบบนั้นก็จะไม่เค็มแล้วแต่ว่าเราจะใช้น้ำหมูรวนเยอะหรือว่าจะใช้น้ำปลาร้าที่มาต้มเพิ่มกับน้ำนะคะ ก็เลือกเอาว่าจะใส่แบบไหนโอเค นี่ค่ะ มาละเรียบร้อย นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตทานนะคะ จะกินไปพูดไปก็อายนะคะ เขินเดี๋ยว ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโนอาอยู่ข้างๆไหนโนอาเข้ามาตรงนี้ มาไหว้คุณลุงคุณป้าหน่อยลูกสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ
ๆไปแล้วค่ะ